มาเจอช่วงต่อไปนะครับสำหรับทางบ้านที่ยังไม่ได้ส่ง SMS มานะครับเบอร์ SMS ครับ 4560111 นะครับ MMS นะครับ 4560666 นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ 027311666 ครับผม มาดูซิวันที่ 13 มิถุนายนนะครับ คดีความเหรอโอเคนะครับผมจะดูที่ว่าจะคงจะถามว่าแพ้หรือชนะนะครับผมจะเลือก 5 ใบนะครับผมดูซิ13 มิถุนายนนะครับ 1 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ 4 นะครับ 5 ดูนะครับดูซิได้ไพ่อะไร 1 ไม้เท้าเป็นไพ่เด่นมี Hermit ด้วยโอเค4ถ้วยนะครับมีโอกาสที่จะชัยชนะได้มีคนช่วยเหลือแต่ตอนนี้มันขึ้น4ถ้วยอาจจะชนะแต่โอกาสที่จะยังมีสู้ศาลต่อไปยังมีนะครับผมก็ให้ใจเย็นไว้นะครับผม สวัสดีครับผมทางบ้านนะครับโฟนอินเข้ามานะครับผมสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับผมอยากทราบเรื่องอะไรครับ
ความรักค่ะ
ความรักขอทราบอายุก่อนนะครับผม
14ค่ะ
มาดูซิ14นะครับไม่เป็นไรรักวัยเรียนสร้าง เขาเรียกว่าความสามารถที่เราจะมีความรักกำลังใจได้1 2 3นะครับ4แล้วก็5ดูซินะครับ9ถ้วยก่อนเลยนะรักซ้อนนะเนี่ย6ไม้เท้าเอานะคุณก็ยังมีไพ่ของไม้เท้าที่ดี10ดาบจักรพรรดินี The Moon ความรักตอนนี้ต้องระวังปากเสียงไว้ก่อนนะครับถ้าขึ้น10ดาบ The Moon เนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่น้อยใจเก่งหงุดหงิดเก่งแต่คุณก็เป็นคนที่ได้ถ้วยใบแรกก็ถือว่าฮอตหน่อยแต่ตอนนี้9ถ้วยเนี่ยแปลความหมายว่ารักซ้อนได้นะเป็นไหมเนี่ย <laughs> อยากจะทราบอะไรอีกไหมครับผม
แต่ว่าหนูว่าหนูเลิกกับแฟนหนูได้2-3 วันแล้วค่ะจะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาดีกันไหมคะ
<laughs> เห็นไหม 10ดาบถ้า10ดาบเนี่ยมันขึ้นมาแล้วแต่คุณเป็น10ดาบ The Moon นะขี้หงุดหงิดน้อยใจเก่งมีปัญหาได้ง่ายจะกลับคืนได้ไหมถ้ามันขึ้น10ดาบแล้วเนี่ยค่อนข้างยากแต่คุณมี9ถ้วยอยู่คุณจะมีคนเข้ามาใหม่หรือว่ามีสำรองไว้ด้วยเนี่ย9ถ้วยนะถ้ามันขึ้น10ดาบ The Moon เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวของเราเองต้องใจเย็นหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกยังเป็นลักษณะของ14เองยังมีโอกาสที่จะใช้สติใช้ความรู้สึกสิ่งต่างที่ดีค่อยๆนะครับอยากจะถามเรื่องอะไรไหมครับ
อยากไปถามเอ๊ะแล้ว
ครับ
แบบหนูคบแต่ยังคุยกันอยู่อะค่ะจะมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาดีกันหรือเปล่าคะแบบ
มันขึ้น10ดาบ The Moon เนี่ยถ้ามันขึ้นมาเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงถ้ามันขึ้นมานะเราซ่อมแซมสักนิดนึงก็จะดีถ้าขึ้น10ดาบ
ฟังไปแล้ว กูโทรไปแล้ว
The Moon เนี่ยการเอาแต่ใจหรือว่ากลับมาคืนดีมันก็ยังมีโอกาสที่จะ เรียกว่าน้อยใจหรือว่าปัญหาเก่าๆยังเกิดได้ย้ำคิดย้ำทำได้นะ10ดาบ The Moon เนี่ยแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับ
ค่ะ
ต้องเตรียมใจไว้นิดนึงนะถ้ามันขึ้น10ดาบ The Moon นะอาจารย์ก็จะพูดตรงๆไปเลยไม่อ้อมค้อมนะครับผม
ค่ะ
นะครับ ต่อไปนะครับ วันอังคารนะครับ13 กุมภาพันธ์39ก็ไม่มีเขียนหัวข้อผมก็จะดูเรื่อง ทั่วไปเลยนะครับ1ใบ2ใบนะครับ3ใบ4ใบแล้วก็5ใบดูนะครับใบแรกขึ้นราชาถ้วยถือว่ามีความสุขนะครับ Strength Death Justice นะครับแล้วก็ Hangman เนี่ยแปลความหมายว่ามีโอกาสเปลี่ยนงานหรือกังวลใจกับสิ่งใดอยู่ในเรื่องของ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของวัยเรียนการศึกษาคุณอาจจะทำจริงจังไพ่พวก Strength เนี่ยจริงจังเกินเข้มแข็งแล้วมี Justice ก็ถือว่าละเอียดแต่ดีอย่างมันมีราชาถ้วยอยู่ถ้าราชาถ้วยเนี่ยคุณก็เป็นคนสนุกสนานได้แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่ต่อสู้ในเรื่องของการใช้เงินเก่งจับจ่ายใช้สอยเพราะฉะนั้นดวงในเรื่องของการเงินการงานในช่วงนี้ถ้าเราเป็นการทำงานหรืออะไรคุณจะมีงานพิเศษได้นะเพราะคุณได้ Strength กับราชาถ้วยก็แปลความหมายว่าผู้ใหญ่หยิบยื่นการงานสิ่งต่างให้นะครับอ่ะอยากจะ มีสวัสดีครับผมทางบ้านนะครับ
สวัสดีค่ะ
อยากทราบเรื่องอะไรครับผม
ความรักแล้วก็การเรียนค่ะ
การความรักและการเรียนนะครับผมอยากทราบอายุก่อนนะครับ
17ค่ะ
17มาดูนะครับผมจะเสี่ยงไพ่ให้5ใบเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ1ใบ2ใบแล้วก็3ใบแล้วก็4แล้วก็5นะครับดูซิWheel of Fortune ชะตาชีวิตถือว่าเป็นคนเก่งเนี่ยนะครับ3ไม้เท้าถือว่าเรียนได้ประสบความสำเร็จ5เหรียญ8ถ้วยแล้วก็7ถ้วยความรักยังไม่เด่นนะเนี่ยถ้าขึ้น8ถ้วยเนี่ยมันแปลความหมายว่าคนไม่ค่อยมีแฟนถ้าใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะแปลความหมายว่าต้องหาคู่ที่แบบมาจากแดนไกลหน่อยถ้าขึ้น7ถ้วยเนี่ยมันก็ยังเป็นไพ่ความฝันความรู้สึกความพึงพอใจเพราะฉะนั้นดวงนี้ก็โดดเด่นในเรื่องของการเรียนความรักรอหน่อยครับในช่วงนี้มันอาจยังไม่โดดเด่นเดี๋ยวอีกสักพักมาเพราะมันไม่มีไพ่ร้ายถ้าไม่มีไพ่ร้ายเนี่ยก็ค่อนข้างดีอย่างหนึ่งเดี๋ยวสักพักมันก็จะใช้เวลาแต่ในช่วงนี้ยังเหงาอยู่นะเป็นไหมเนี่ย
จะยังมีเข้ามาตอนไหนอะคะ
ถ้าเข้ามาตอนไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะเสี่ยงให้อีก5ใบนะครับผมดูซิเพราะว่า8ถ้วย5ถ้วยเนี่ยมันยังไม่เด่นเรื่องความรักแน่นอนอ่ะดูซิเมื่อกี้7ถ้วยขอโทษทีนะครับ1
สักอายุประมาณเท่าไหร่
2 3 4นะครับแล้วก็5ดูซิจะเข้ามาตอนไหน5ดาบโอ้โห10เหรียญนะครับแล้วก็2เหรียญแล้วก็5ถ้วยอัศวินเหรียญก็อีกสักพักหนึ่งถ้าตัวเนี้ยเราขึ้น5ดาบเนี่ยเราก็ยังไม่ถูกใจใครหรอกเราอาจจะเป็นคนช่างเลือกมีโปรเจกต์มีความฝันมีอุดมการณ์บุคคลในความที่เรารักอะนะก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งอัศวินเหรียญต้องเดินทางหน่อยแต่ก็จะถือว่ามี10เหรียญคุ้มครองอยู่เพราะฉะนั้นความรักเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะได้เจอนะครับถ้าดาบขึ้นมาก็รอหน่อยแต่เราอาจจะพิถีพิถันสูงนะครับผมก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นคนละเอียดนะครับ
ค่ะ
นะครับอยากถามอะไรไหมครับ
ก็ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
การเงินการงานการอะไรอยากรู้ไหมในวันข้างหน้าอนาคต
ก็การเงินก็ได้ค่ะ
การเงินการงานนะครับเอาการงานไว้บ้างในอนาคตเพราะว่าอยู่ในรูปของวันข้างหน้าเผื่อไปต่อสิ่งใดนะครับ1 2 3 4 5นะครับดูซิ Temperance เข้าซ้ายออกขวาเลยนะใช้เงินเก่งนะครับเจ้าชายดาบแต่หูขึ้น10เหรียญบ่อยนะดวงชะตาถือว่าได้ The Sun ด้วยสีไม้เท้าเนี่ยการงานได้ดีนะเนี่ย10เหรียญ The Sun คุณทำงานทางด้านบริหารการเงินการทองหรือไปทำธุรกิจของตัวเองก็ได้ด้วยถ้ามันขึ้นใบนี้นะ10เหรียญ The Sun มันโดดเด่น Temperance ก็เข้าซ้ายออกขวาแต่ฐานะดีอย่างขึ้น10เหรียญมันไม่อดหรอกขึ้นเจ้าชายดาบเนี่ยแปลความหมายว่าบางทีไปเป็นลูกน้องใครมันก็ไม่ค่อยเด่นหน่อยแต่อาจจะเริ่มไต่ระดับก่อนแล้วมันจะประสบความสำเร็จภายหลังได้มี The Sun ถือว่าทำงานได้โดดเด่นนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะครับ อยากจะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับผมจะดู SS นะครับ วันพุธที่ 21 สิงหาคมนะครับ 2539 2539 การเรียนความรักนะครับมาดูซิว่าเป็นยังไงการเรียนและความรักนะครับ ใบแรกนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับผมดูใบแรก 9 ดาบความรักนี่พังก่อนเลยนะถ้ามันขึ้น 9 ดาบนะครับ ใบที่ 2 10 เหรียญโอ้แต่การเงินเด่นแม้มันจะขึ้นดาบเป็นใบแรกเป็นคนที่ลำแข้งลำขาของตัวเองแต่ตอนนี้มี2ถ้วยแล้วได้ The World แล้วซึ่งก็แปลความหมายว่าคุณมีโอกาสล้มเหลวในเรื่องของความรักมาแต่คุณจะเจอใครใหม่เข้ามาดามหัวใจเข้ามาตัวนี้รักมั่นคงได้นะ2ถ้วย10เหรียญเนี่ยแต่งงานได้ด้วย แต่ตอนนี้ถ้าดาบขึ้นมาอย่าใจร้อนเอาน้ำเย็นเข้ารูปหน่อยบางทีเราแข็งเราตรงไปเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับจริงใจอ่ะถ้าขึ้นดาบมาขึ้น9ดาบเนี่ยบางทีคิดมากหึงเพราะฉะนั้นลดบ้างนะครับอ่ะดูซิวันเสาร์ที่21อ่ะสายโฟนอินมานะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อยากทราบเรื่องอะไรครับ
อยากจะถามว่าอย่างพี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะทำบุญให้พ่อแม่อย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเราดึงเขากลับมาไม่ให้ไปเกิดหรือเปล่าคะ
อ๋ออย่าไปคิดมากสิครับยิ่งส่งเสริมสมมติเขาไปเกิดอยู่แล้ว ทำบุญอยู่โอ้โหยิ่งส่งเสริมให้เขาอย่าไปคิดแบบกังวลว่าจะไปดึงไม่ใช่นะครับ
อ๋อเหรอคะ
มาดูซิ เดี๋ยวผมดูให้5ใบเผื่อลี้ลับน่ะเราใช้ไพ่อะในการตัดสินใจไปเลย1 2นะครับ3 4ดูซิคุณพ่อคุณนะครับใบแรกนะครับ4ถ้วยเนี่ยเรากังวลเราคิดเยอะเหมือนกันนะราชินีเหรียญนะครับแต่คือว่าคนที่ได้ถ้วยเนี่ยยังไงเขาก็รักครอบครัวถือว่าคุณมีจิตใจดีงามนะครับเจ้าชายไม้เท้า6เหรียญเนี่ยทำบุญถูกต้องเลย1ถ้วยอาหารขนมนมเนยทำได้ครับอย่าไปกังวลเป็นสิ่งที่ดีและเราเป็นลูกด้วยโอ้โหคุณอุทิศกุศลคุณทำไปเถอะครับเป็นสิ่งดีงามอย่าไปกังวลนะคิดบวกไว้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
อยากถามอะไรไหม
ก็คือเขาเป็นพ่อแม่แฟนอย่างเงี้ยค่ะทำได้ใช่ไหมคะ
อ๋อพ่อแม่แฟนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับบอกให้ละเอียดนะบางที ผมไม่สามารถที่จะโอ้เห็นนู่นเห็นนี่นะครับ <laughs> อยากจะถามอะไรไหมครับ
เออ เออถ้าเกิดว่าเราจะไปปลูกบ้านตรงที่แฟนเนี้ยปลูกได้ใช่ไหมคะ
โอ้ปลูกได้เลยนะครับคุณได้1 ถ้วยอยู่อุดมสมบูรณ์อ่ะเดี๋ยวผมเลือกให้5ใบใหม่อ่ะดูซิว่าจะไปปลูกบ้านที่บ้านแฟนเนี่ย 1 2นะครับ3
ไม่ไม่ ค่ะ
4 5ดูซิมันส่งเสริมไหม Hermit คุณไปปลูกเลยนะอันนี้เจ้าที่เจ้าทางก็ชอบเพราะเป็นไพ่ฤาษีเข้าได้นะครับอัศวินไม้เท้าราชินีดาบ4ไม้เท้า5ดาบแต่คุณเป็นคนคิดเยอะอีกแล้วนะ5ดาบกับราชินีดาบเนี่ยเป็นคนแกร่งบางทีอาจว่าขี้เกรงใจได้ด้วยนะไม่ได้เป็นเสียหายเพราะว่ามันขึ้นไพ่พระถ้าขึ้นไพ่พระเนี่ยเราใจบุญจิตใจดีงามแต่บางทีเนี่ย5ดาบราชินีดาบเราอยากจะทำอะไรก็มันเหมือนกับอุดมสมบูรณ์ทีเดียวแล้วก็มีความแบบบ้านหลังใหญ่อะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆไปแต่ถือว่าดีไปปลูกเถอะไม่เป็นไรหรอกเป็นไพ่พระคุณเข้ากับคนได้ง่ายแต่ตอนนี้ผมเห็นเมื่อกี้ได้4ถ้วยอ่ะเราจะกังวลกลัวว้าวุ่น
ค่ะ
ทำจิตใจให้สบายนะครับอย่าไปกังวล
เออ
บางทีคิดบวกเข้าไว้นะครับผม
ค่ะค่ะค่ะ อืมงั้นขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ <laughs> อ่ะวันต่อไปนะครับวันจันทร์ที่8กรกฎาคม40ความรักและการเรียนเป็นผู้หญิงนะครับอ่ะผมจะดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ1 2 3 4แล้วก็5นะครับดูนะครับใบแรกขึ้น5เหรียญนะครับ5ดาบด้านความรักเนี่ยเราต้องดูถ้วยแต่10เหรียญก็ถือว่าใช้ได้มีเงินมีทองแต่ความรักในช่วงนี้มันยังไม่เด่นพอนะครับไม่ได้ไพ่ถ้วยเลยแต่เดี๋ยวกาลเวลาก็จะพบคนดี6ดาบนี่เป็นไพ่ดีแต่ในช่วงนี้ยังนะครับ เราต้องอ่านนี้นะครับต่อไปนะครับเป็นชายสายมานะครับสวัสดีครับ